ตอนนั้นชื่ออะไรวะ เดมอนเหรอ
เดอะไบค์อะเหรอ ตัวอะไรวะ ช่างมัน
มันว่าช่างมาเถอะสุดท้ายกูว่าซื้อเซอร์ไว
บ้านใหญ่หัวใจว้าวุ่น
อะไรอ่ะ
เฮ้ยลีเจียนลีเจียนลีเจียนอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
เออผี ผีมันเกิดตรงไหนวะ
บ้านเล็กตอนนี้มันอยู่บ้านเล็ก
มันมีที่ตายตัวเปล่าวะ
มันไปลานประหารนะแขวนคออะลีเจียนวิ่งไวไง
อ๋อลีเจนวิ่งไว
ที่มัน skill วิ่งอะ มาบ้านใหญ่แล้วมาบ้านใหญ่แล้วมา
อ๋อที่มึง เคยเล่นให้กูดูอะ
มาร้านเหล้าแล้วมาร้านเหล้าแล้ว
โอ้โหแล้วว่าตอนนั้นอะกูโดนเก็บหมดเพราะไอ้เหี้ยนี่แหละ
มันอยู่ร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้ว
เล่นกับเพื่อนอะ จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้แม่งมาหากูแล้วไงกูวิ่งไงเอาเพื่อนลากมา เข้าตู้
นะกูปั่น เอ้ยมันเห็นนะเว้ย
เออเฮ้ยกูรู้แล้วมันเห็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยสองทีเอ้าไอ้ห่าแม่งอยู่ตรงนี้
เรียบร้อยแตก เพื่อนแตกต
โอ้ยเหี้ยเพื่อนแม่งลากมาหากูกูปั่นไปครึ่งหนึ่งแล้วโอ้
ึงๆ กูปั่นกูปั่นกูปั่น
โอ้โหแม่งเอ้ยอยู่ข้างหลังกูเลย เห็นกูแน่ๆเห็นกูแน่
หนีหนีวิ่งหนีไปก่อนวิ่งหนีไปก่อน
ๆเอ้ากูไม่ได้เอาของมาไอ้ห่า
เอ้ยมันมาหากู
มันมาหามึงใช่ไหม
เออเออ ดึงเพื่อนได้ป่ะ
ได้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 
เฮ้ยแล้วเพื่อนลากกลับไปเสา ไม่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  อยู่กับกูอยู่กูอยู่กู
ไม่เป็นไรกูหิวละ ที่จริงไม่ต้องหิวก็ได้นะมันเสียเวลาชิบหายเลยยังไงก็เจ็บอยู่แล้ว
เออเออไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวไปปั่นเลยไปปั่นเลย วุ้น
มันจะให้กูหิวอ่ะบูม
โดนกูโดนกูดู1,000
หิวทำเหี้ยอะไรเสียเวลาชิบหายเลยโอ้ยชิบหายแล้วกูไม่สนด้วย ไม่สนโนแคร์
กูพับหมดไม่สนลูกใครพับหมด
โอเคแม่งมาละ
พับอย่างกับพับจี กูแตกกูแตกทีมกูแตก
อ๋อนี่ไงกูเผลอกด R ทิ้งของ
กูแตกทีมทีมทีมกูแตกมันเก็บบัตรลัด
กูรู้แล้ว เนี่ยกูปั่นไฟอยู่ข้างๆเนี่ย
เอ้ยบัตรลัดพังแล้ว
<laughs> เอ๊ะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
อยู่ข้างๆกูด้วย หัวใจกูนี่เต็มหลอดเลยอุ้ย
เอ้าหลงไฟโอ้โหเหลือจะเชื่อ
อยู่ข้างๆกูเนี่ยนะแล้วก็มาปัดมาตรงนี้แน่นอนไม่ต้องสืบ
ไม่มันแขวนกูก่อนมึงวิ่งไปเลยวิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
แล้วแล้ว กูวิ่งอยู่แล้ว กูปั่นตรงนี้ต่อเลย
ไม่ไปนะไปนะ
อุ้ยเชี่ยแม่งเดินมานี่เลย
แอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนแอบก่อน
ไอ้เชี่ยหมาไปแล้วไปเก็บสีม่วงๆหน่อยละกัน
ไม่เมาส์กูเบิ้ลแย่ละ
ตายป่ะ
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาละ เอ้ยมันกลับมาเสาอ่ะปั่นตรงนู้นไปเลยเพื่อน
อืม เฮ้ยตรงนี้มันเสาติดกันเนี่ยว่ะ
เอาแล้วเพื่อนวิ่งไปหาผีกูเหลือจะเชื่อ
เพื่อนกูตึงเกิน เสาไอ้เครื่องปั่นไฟมันติดกันว่ะ
เออปั่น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  ผีอุ้มเพื่อนอ่ะ <coughs>
เอ้ยมันไม่อุ้มว่ะ เมื่อกี้เหมือนจะทำทรงมาหากูนะ
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
อุ้มแล้ว
แปลกๆแล้วกลัวแปลกๆแล้ว
แต่ก็
กูแปลกๆแล้ว
มากูมีสปีดละ เจอได้นะ
เอ้ยมันมาทางกูนะช่วยเพื่อนได้ป่ะ
ได้ดิ
มันมาร้านเหล้ามันมาร้านเหล้าบ้านใหญ่ เอาเพื่อนปล่อยตาย
เอ้าไอ้ควาย
กูแตก
กูก็ไปถึงพอดีเลยไอ้ห่า
กูแตกกูแตกทีมกูแตกกูแตก
เห็นฉากตาย เอ้าไอ้เชี่ยเอ้ย แม่งมาใกล้ มึงลากออกไปไกลๆหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่มีไม้แล้ว
ไม่มีไม้แล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
มากูเห็นมันแล้ว ใช่ป่ะน่ะ
เออกูอยู่บ้านเล็กกูอยู่บ้านเล็ก เกินเกินถ้าโดนก็เกิน
ที่
กูแตก
จะเสร็จแล้วไม่ต้องห่วง
เล่นยากแล้วเหลือ3 คน เดินไปเครื่องเสร็จนะ อย่าเดินไปทางนั้นนะมันเจอพอดีนะ
มาแล้วแล้วกูเดินมาแล้วไง
เพื่อนเพื่อนฮิวอยู่ใกล้กู
เฮ้ยมันดักหน้ากูวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันหัวใจยังตุกอยู่เลยวะ
มันเห็นมึงไง
ข้างบนเสร็จไปแล้วกูแอบก่อนเชี่ยผีเจอกู ไอ้ยังไงอ่ะเออยังไงอ่ะ ล้มใส่หน้าไปทีหนึ่ง ไอ้เหี้ยไปเลย stage หนึ่ง
แปลกๆละกูแปลกๆละ รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วอ่ะเหมือนจะตายหมดแล้ว เกมทรงดีๆเลยเพื่อนปล่อยตายเฉยเลย
ไอ้เพื่อน เพื่อนมันจะฮิวตัวเองทำไมอะ
มันเอาไฟฉายมาด้วยแล้วเนี่ย
Help me แต่ไม่ต้องรีบหรอก
เพื่อนไปช่วยละ
บอกได้คำเดียวว่าเรื่อยๆครับผม
เพื่อนไปช่วยละเพื่อนไปช่วยละกูปั่น
อ่ะเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างๆกูเลย
กูปั่นเครื่องเดิมมึงอ่ะที่แบบปั่นได้เยอะอะ
ว่ามันคงจะคาดไม่ถึงแน่นอนที่กูมาปั่นตรงนี้
มันจะเดินกลับไปหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ <laughs> กูไม่รู้กูมีสปริง <laughs> กูไม่กลัว
โอ้ยมันมาหากูดิเพื่อน
เครื่องมึงปั่นแล้วอ่ะเมื่อกี้
50 50
โอ้ได้อยู่ เดี๋ยวกูค่อยไปปั่นตามแล้วกัน ปั่นต่อดิปั่นตามหาอะไร
กูลากมาบ้านใหญ่
เออ กูอยู่ตรงที่แขวนอ่ะ
ไม่ตาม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 
กูปั่นตรงที่แขวนเมื่อกี้อะ
<coughs> ไม่ตาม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 กูตามกู
ตามอยู่ฮะเออได้ดีแล้ว
เอ้ยไม่ตามไม่ตามกลับไปเครื่องกูกลับไปเครื่องกู <coughs>
มันจะฮิวอ่ะ
ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนให้มันเสร็จไป เหลือเครื่องเดียวแล้วชิวละชิวละ
กูไม่เอาขี้เกียจฮิวไม่เอา
เครื่องกูได้50นะเครื่องมันอยู่ตรงเครื่องกูไปหาเครื่องใหม่ไป
เออ
เอ้ยมันจะโซนเครื่องกู
อ๋อตอนนี้กูอยู่ข้างๆบ้านใหญ่เหรอ แต่ไม่เห็นกระตุกหัวใจเลยเฮ้ยได้ยินแต่เสียง
เฮ้ยดิวเครื่องติดกัน3เครื่อง
ฮะ
<laughs> หิวเหอะหิวเหอะอย่างนั้นนะ
<laughs> My turn
ไอ้ดิวอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ย
อยู่บนมั้งอยู่ขอบแมปบน
เฮ้ยผีไล่กูผีไล่กู ผีไล่กูที่บ้านใหญ่
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อ๋อหนอหนอแตกกูแตกเพื่อนกูแตก
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกับกูปั่นกันคนละเครื่องเหรอเอ้ยอย่าเพิ่งล้มนะเฮ้ย
กูแตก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 
โอเคฝันดีครับอ้าวแล้วมึงมาล้มเฮียอะไรตรงนี้ เอาเลยตกใจมาเลยนะนึกว่ามาล้มมึงลากไปไกลหน่อยแล้วกันฝั่งนี้กูปั่นกับเพื่อนแยกกันอยู่
เออเออกูแตกแล้วกูแตกแล้ว
อืมกูรู้แล้วกูลืมเผลอกดอะไรเผลอกดอ่าน แล้วของมันหล่น
ไอ้ยกูกดผิด กูกดตัวคิวแล้วทำไมกูกดคลิกขวาทำไมวะ
ฮะ
กูแตก เรียบร้อยลาก่อนเพื่อน กูไปกดส่องไฟเฉยเลยเมื่อกี้กูจะกดคิว
เรียบร้อย
สมองกับนิ้วกูไปคนละทางเลยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูรอเปิดประตูแน่เลยเนี่ย
เฮ้ย เออ
อุ๊ยเสียงยังดังเลย
<laughs> เฮ้ยไปแล้ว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 
วะเอ้ยกูไม่ได้ดูประตูเชี่ยทางไหนวะ
แป๊บนึงมึงก็เดินก่อนดิมึงเดินเดินเดินอ่ะเดินอ่ะ มึงมองสูงสูงไว้อ่ะ ฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้ไม่มี
ไอ้นกชี้ ร้องหาพ่อ
นู่นไงประตูอยู่ตรงหน้ามึงอ่ะนั่นอ่ะ รอขอบแมปไปอ่ะเดินเดินนะเดินเดินนะเดี๋ยวมันเห็นรอยเท้าเดินเดินเดินไว้อ่ะ ไม่ใช่เล่นแบบแข่งเลยวะ เฮ้ย ก็ต้องเปิดอยู่ดีอ่ะเพราะว่า
แต่กูก็ต้องเปิดแล้วเสียงมันดังอยู่ดีอ่ะ
เพราะว่า มึงเอ้ยมันมามันมามันมา โอ้มึงไม่น่ารีบใช้สปินเลยว่ะ รอให้เพื่อนก็ได้เพื่อนเพื่อน วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งกลับวิ่งเออวิ่งไปตรงไปตรงไปวิ่งวิ่งตรงไปอ่ะเออ ให้มันเห็นไปเลยก็ได้เพื่อนจะได้ออกได้ ไม่ต้องย่อแล้วเพื่อน วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เอ้าผีอยู่ตรงนู้น ผีเจอเพื่อนผีเจอเพื่อนกลับไปเปิด้
เชี่ยแล วกูจะเอ้า
ไอ้เชี่ยแล้วเพื่อนเปิดแล้วไง เฮ้ยมึง
แล้วเพื่อนออกไปแล้ว
ไม่ต้องเปิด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  มันกลับมาแน่ หาหลุมหาหลุม วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย หาหลุมหาหลุม ไม่มีไม่มีขอบแมป ขอบแมปมันไม่ต้องหาหรอก
มึงคิดว่ามันอยู่ในบ้านปะ
นี่ไง
หลุมอะ
ข้างหน้ามึงเนี่ย ข้างหลังมึงเนี่ย มึงหูหนวกเหรอข้างหลังมึง ข้างหลัง ข้างหลัง
เอ้า
เนี่ยเออเนี่ย
ไอ้เชี่ยไป กูได้ยินนะกูไม่รู้ทางไหน
มึงใส่หูฟังจริงปะเนี่ยจะรั่วเหรอ
ไอ้เหี้ยหูหน่วย กูว่าต้องไปเพิ่มเสียงเกมใหม่แล้วล่ะ
ปรับ100 ดิปรับ100ดิเสียงอะ
อ่า